สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปคำทำนายคนราศีกรกฎ ลัคนากรกฎหรือจันทร์นะ ดวงจันทร์สถิตกรกฎ รวมถึงนักษัตริย์ปีมะแมด้วยนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมาเนี่ย จริงๆคนราศีกรกฎเนี่ยนะที่ผ่านมาในรอบเจ็ดปีนี้ชีวิตมันค่อนข้างพลิกไปพลิกมานะ พลิกไปพลิกมาเปลี่ยนแปลง ไปมานะ พอหลังวันที่ สามสิบ มีนาหกห้าเป็นต้นมานี่นะฮะ ราหูเข้าพบการงาน การงานก็อาจจะมีอุปสรรคมากมาย ที่จะต้องเผชิญไม่ว่าจะเพื่อนร่วมงานไม่ความร่วมมือนะฮะ บางทีก็เจ้าไอ้เจ้านายนี่แหละไม่ให้ความสำคัญสักเท่าไหร่นะ บางคนก็กลายเป็นคนที่เบื่อหน่ายในเรื่องการงานมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะ ถ้าเกิดประกอบอาชีพเนี่ยก็ไม่ควรริเริ่มงานใหม่ในช่วง สามสิบ มีนาเป็นต้นมานะ ธุรกิจอะไรใหญ่โตไม่ได้นะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานเปลี่ยนรูปแบบในเรื่องการงาน แต่พอ นะปี สองห้าหกหก เนี่ยนะฮะ ไอ้การงานที่ไม่ราบรื่นหรือมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนคือหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยกลับเป็นผลดีนะ บางคนได้ตำแหน่งแม้ว่าจะค่อนข้างไม่ราบรื่นเนี่ยก็ได้มอบหมายงาน แล้วกลับตั้งแต่ แปด มีนาเป็นต้นไปนี่ก็มีโชคสมหวังมากขึ้น เพราะดาวมฤตยูเนี่ยเข้าพบการงาน มันก็จะไม่ดีในช่วงในช่วงแรกๆนะฮะ พอหลังสงกรานต์ไปก็กลับมีโชคใหญ่ มีลาภผลทางไกลนะ เพื่อนไกลชิด นะฮะ เออ ให้คุณนะ ส่วนเรื่อง บางคนนี่ก็ได้ย้ายย้ายงานนะ เปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานต้องไปรับตำแหน่งในที่อื่นนะฮะ ที่อื่น เสร็จแล้วก็กลายเป็นว่าคู่ครองเนี่ยนะฮะ กับตัวเองก็อยู่คนละที่นะ บางคนก็ย้ายนะ ไปอยู่ที่อื่นไปรับราชการที่อื่นไปรับตำแหน่งที่อื่นก็กลายเป็นคล้ายๆว่าอยู่ห่างไกลคู่ แต่ถ้าไม่เช่นนั้นคู่ครองที่อยู่ด้วยกันก็กลายเป็นคนที่มีสุขภาพไม่ค่อยดี เจ็บป่วยง่ายอย่างนี้เป็นต้นนะ เออ เสร็จแล้วคู่ครองเนี่ยถ้าไม่ได้ตามไปด้วยนะ เออ ก็จะมีสุขภาพไม่ค่อยดี ส่วนคนโสดเนี่ยกลับทางตรงกันข้ามนะ กลับกลายเป็นคนที่จะต้องมีคู่ในลักษณะที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนื้อมีพันธะมาแล้ว ผ่านการมีคู่มาแล้วเป็นต้นอย่างนี้เป็นต้น นะฮะ ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพคู่ครองไว้หน่อยนะ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานหลังนี้เนี่ยก็ปรับเปลี่ยนดีแต่ถ้าคนไม่อยากเปลี่ยนแปลงในวิธีแก้ง่ายๆเลย ไปหารูปพระนอนวัดโพนะ ด้านที่เห็นพระพักตร์นะ ไม่ใช่ที่เท้านะ ขึ้นหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ทำงานในวันอังคารก็จะช่วยในเรื่องการงานให้ราบรื่นผ่านพ้นไปได้นะ หรือไม่งั้นก็เอารูปพระนอนวัดโพด้านที่เห็นพระพักตร์นะ เห็นพระพักตร์นะ บางคนไปเอารูปพระนอนวัดโพด้านอื่นที่ไม่เห็นพระพักตร์มาก็ไม่ได้แก้นะฮะ เห็นทำผิดกันเยอะนะ เออ ก็เลยบ่นๆกันว่า เอ๊ะ ทำไมการงานยังติดติดแต่ขัดอยู่ เพราะว่าไปทำผิดนะ ทำผิด ส่วนดวงใครดวงมันจริงๆด้วย นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังจากนี้มาเนี่ยคนที่เกิดในช่วงปีพศอย่างที่ผมไฮไลท์ให้ท่านเห็นเนี่ยเนี่ย นะใครที่เกิดในช่วงวันที่พวกนี้นะเออจะมีโชคใหญ่นะมีโชคใหญ่นะสามารถหมดหนี้หมดสินได้หรือมีลาภก้อนโตได้ตำแหน่งใหญ่แม้ว่าจะเปลี่ยนงานก็จะได้ตำแหน่งใหญ่ย้ายไปที่ไกลๆก็จะได้ตำแหน่งใหญ่ขึ้นนะฮะ คนที่เกิดในช่วงเนี้ยเนี่ยที่ไฮไลท์ไว้เนี่ยนะจะมีโชคใหญ่ตั้งแต่สามสิบมีนาหกห้าถึงสิบเจ็ดตุลาหกหกก็จะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยราบรื่นแต่ก็จะมีโชคใหญ่จะต่างจากคำทำนายในช่วงแรกนะเออมันจะมันจะหักมุมนิดนึงนะสำหรับคนที่เกิดในช่วงนี้ แต่ถ้าเกิดคุณน่ะเป็นคนที่เกิดในช่วงนี้นะ แล้วก็ราศีกรกฎด้วยเนี่ยนะหรือเป็นคนปีมะแมด้วยเนี่ยก็จะมีโชคตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาหกหกไปจนถึงแปดพฤษภาหกแปดเนี่ยอันนี้คนที่เกิดในช่วงเวลานี้นะเออก็อาจจะหมดหนี้หมดสินได้ลาภก้อนโตได้โชคก้อนใหญ่ค้าขายอะไรก็จะได้นะขายที่ดงที่ดินอะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะมีโชคตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาหกหกซึ่งดวงเมืองก็จะเปิดช่องให้ด้วยนะอาจจะได้มากขึ้นนะบางคนนะได้มากขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เกิดในช่วงนี้ซ้อนเข้าไปอีกนะหรือในช่วงนี้ก็จะเป็นลาภก้อนโตในรอบ ในรอบกี่ปีฮะในรอบ สิบห้าปีนะสิบห้าปีมีคราวหนึ่งแล้วก็ได้นานด้วยสิตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาหกหกถึงสิบสามกุมภาหกเก้าบางทีก็ได้มรดก นะได้มรดกได้เงินประกันนะถ้าได้โชคก็จะเป็นโชคต่างประเทศต่างแดนนะจากอินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีโทรคมนาคมได้โชคจากคริปโตได้โชคจากการลงทุนอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นคนที่เกิดในช่วงนี้นะมีเกณฑ์ได้โชคจากที่ไกลๆได้โชคจากความเสียหายได้โชคจากสิ่งที่เสียไปแล้วได้คืนมานะมรดก นะคริปโต นะหรือหุ้นต่างประเทศนะซื้อหุ้นต่างประเทศนะไม่ใช่หุ้นเมืองไทยนะมีโชคจากแดนไกลมีโชคจากอินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีโทรคมนาคม ส่วนเรื่องสัตว์เลี้ยงและบริวารและการลงทุนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงวันที่สามสิบพฤศจิกายนปีหกห้าถึงยี่สิบสี่มกราก็แปลว่าคนราศีกรกฎลงทุนในช่วงปลายปีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะติดดอยดอยนะอากาศก็ค่อนข้างหนาวนะ ส่วนเรื่องครอบครัวและที่อยู่อาศัยรถราบ้านช่องมักมีปัญหามีการเดินทางอย่างกระทันหันตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามกราคมหกห้าเอ้ยหกหกนะอ่ายี่สิบห้ามกราคมหกหกถึงยี่สิบสองมีนาหกหกอันนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยรถเสียนะมีสัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้านมีมดขึ้นบ้านมอดปลวกเข้าบ้านหรือมีการเดินทางกระทันหันมีความวุ่นวายหน่อยสำหรับครอบครัวและที่อยู่อาศัยมีการย้ายหอพักอะไรพวกนี้เป็นต้น ส่วนเรื่องการเงินมีรายจ่ายกระทันหันนะเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบ สิบเก้าพฤษภาคมหกหก ถึงสิบสามกรกฎาคมหกหกช่วงนี้นี่รายจ่ายจะกระทันหันนิดนึงฉะนั้นก็เตรียมเงินรับมือไว้การรายจ่ายกระทันหันช่วงสงกรานต์พอดีด้วยนะหลังสงกรานต์นะหลังสงกรานต์สิบ สิบเก้าช่วงนี้จะเป็นรายจ่ายกระทันหันที่เกิดขึ้นมาอย่างที่ไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวมาก่อนฉะนั้นก็ต้องเตรียม รับรับมือในเรื่องการเงินนิดนึงนะวิธีแก้ในการคล้องพระนอนวัดโพปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เพื่อบรรเทาโทษพระราหูในเรื่องการเปลี่ยนงานในลักษณะที่ไม่ค่อยพอใจ หรือการงานที่ทำงาน คืออย่างนี้ถ้าเกิดใครทำการค้านะ ให้เอารูปพระนอนวัดโพไปแขวนไว้ที่ร้านค้าร้านห้างหุ้นส่วนอะไรพวกนี้นะห้างเฮิ่งอะไรบริษัทบริษัทไปแขวนไว้หลังโต๊ะทำงาน นะให้มีพระนอนพระวัดโพอยู่ด้านหลังของเรานะแล้วสาดออกไปด้านนอกนี่ก็ช่วยปัดเป่านะฮะเวลาคนมาซื้อของซื้อของอะไรนี่เขาเดินผ่านไปผ่านมาเขาจะได้สบปิ๊งนะเออให้ให้ให้รูปพระนอนด้านที่เห็นพระพักนะด้านที่เห็นพระพักนะบางคนเนี่ยใช้รูปพระนอนด้านที่เป็นเท้าเนี่ยหรือด้านมุมเนี่ยไม่ได้นะต้องเห็นพระพักนะเห็นหน้าของพระพุทธเจ้าเนี่ยสว่างออกไปเลยนะก็จะไล่พระราหูออกไปจากภพการงานการดำเนินชีวิตจะได้ราบรื่นนะอันนี้เป็นวิธีแก้นะเอาไปติดเลยฮะเป็นรูปสีนะให้ให้สาดออกไปนี่ก็จะแก้คนกรกฎได้การงานจะได้ราบรื่นโฟลนะสุขภาพดีของพระนอนวัดโพปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขึ้นคอวันจันทร์เป็นวันแรกหาใน Shopee และ Google นะอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ในเรื่องการงานมีคนทำนะเมื่อก่อนนี่คนราศีสิงห์ราศีกันเขาทำดูนี่ชีวิตเขาดีขึ้นนะฉะนั้นแล้วคนกรกฎลองทำดูนะจะได้ราบรื่นนะฮะสวัสดีครับและสวัสดีปีใหม่ด้วยนะสวัสดีครับ